โรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรเป็นโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เราเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ขณะนี้โรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของพี่น้องชาวชุมพร ที่อยากจะให้ลูกเรียนถึงระดับมหาวิทยาลัย ขณะนี้เรามีโปรแกรมห้องเรียนพิเศษอยู่ สอง ประเภท ก็คือห้อง English Program และห้องเรียนวิทย์คณิต อย่างไรก็ตามโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรแม้จะเป็นห้องเรียนปกติ เราก็จะทำเป็นโรงเรียนห้องเรียนปรับอากาศ ทั้งโรงเรียน เป็นโรงเรียนแรกของจังหวัดชุมพร เพราะทางโรงเรียนค้นพบว่าการที่ทางโรงเรียนได้ทำเป็นห้องเรียนปรับอากาศเนี่ยทำให้นักเรียนมีสมาธิในการเรียนมากขึ้น โรงเรียนได้ใส่สื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีเช่นคอมพิวเตอร์โปรเจคเตอร์ สื่อเหล่านี้เมื่ออยู่ในห้องเรียนปรับอากาศก็จะทำให้มีความคงทน นักเรียนก็เรียนด้วยสื่อที่ทันสมัยทำให้เข้าใจบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น ทางเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของพี่น้องชาวชุมพร ที่ถ้าอยากจะให้ลูกเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาล จนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็จะมุ่งหวังที่จะให้ลูกเรียนถึงระดับมหาวิทยาลัยเป็นมันสมองของประเทศ เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่เสมือนหนึ่งว่าเราปั้นนักกีฬาตั้งแต่เล็กๆ โดยโค้ชก็คือคณะครูและทีมบริหารทีมเดียวกัน พัฒนาคุณภาพตั้งแต่ระดับอนุบาลส่งต่อประถม ส่งต่อมต้น ส่งต่อมปลาย เราเชื่อว่าลูกที่เราผลิตไปจะเป็นคนที่มีคุณภาพไปเป็นมันสมองของประเทศ ก็อยากให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของพี่น้องชาวชุมพรและจังหวัดใกล้เคียงว่า ถ้าท่านอยากจะให้ลูกเรียนมีเป้าหมายมุ่งหวังที่อยากให้เรียนถึงระดับมหาวิทยาลัย โรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ท่านจะนำลูกหลานมาเรียนอย่างมีคุณภาพได้ที่นี่ครับ